อายุ สิบแปด เดือน ทักษะ บอกชื่อวัตถุที่คุ้นเคยได้ถูกต้องอย่างน้อยหนึ่งอย่าง อุปกรณ์ รถ หวี แปรงสีฟัน ช้อน บอล ถ้วย ตุ๊กตา ขั้นตอน วิธีประเมิน หนึ่ง ผู้ประเมินนำอุปกรณ์ทั้งหมดให้พ่อแม่ผู้ปกครองดู สอง ผู้ประเมินถามจากพ่อแม่ผู้ปกครองว่าเด็กคุ้นเคยของเล่นอะไรบ้าง
คุณพ่อคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้น้องสามารถบอกชื่อวัตถุอะไรได้บ้างนะคะ คุณพ่อลองดูสิคะวัตถุที่วางอยู่ตรงนี้น้องรู้จักหรือคุ้นเคยกับอะไรมากที่สุดคะ
รถครับ
รถนะคะ
สาม ผู้ประเมินชี้ไปที่ของเล่นที่เด็กคุ้นเคย แล้วถามว่า นี่อะไร
อะไรคะ รถ เก่งมากเลยค่ะอ่ะ ตบมือให้นิกเนมก่อน ตบมือให้นิกเนม
เกณฑ์ผ่าน เด็กบอกชื่อวัตถุได้ถูกต้องอย่างน้อยหนึ่งอย่าง วงเล็บ อาจพูดไม่ชัดแต่ออกเสียงได้ใกล้เคียง